อร่อย อร่อยมากอร่อยกว่าช็อกโกแลตธรรมดา สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องไอ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องได้ไอไปเดินดูงานวัดมา แล้วไปบังเอิญเห็นไดฟูกุ
ราคาเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
อืม
โอ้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 
โอ้ ขอดูมั่งค่ะ
หนึ่ง
เปิดให้เพื่อน
จะเปิดตัวแล้ว สองสาม
เออ มีรสอะไรมั่งคะ
มีช็อกโกแลต เอ่อ
ชาเขียวหรือเปล่านะ
ชาเขียว หรือเรียกว่าเผือกก็ได้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ อันนี้น่าจะเป็น
ทุเรียนของแม่
ทุเรียนของหมามีของเรื่องอะไรฮะ อันนี้คืออะไรคะ
เออ ช็อกโกแลตชิพหรือเปล่า
ช็อกโกแลตชิพ น่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพอะค่ะ มาดูกันเลย
มาลองชิม
มาลองชิมกันเลย อันนี้ของแม่น้องแดไออันนี้สองอันนี้น่าจะเป็นของพ่อน้องแด อันนี้คือรสสตรอเบอรี่ของน้องแดไอกับช็อกโกแลต
ไหนลองกินสตรอเบอรี่ก่อนดีคะ
นี่สตรอเบอรี่ น่ากิน อืม อืม อืม
อืม อ่ะลองชิมสิเคี้ยว
อ่า
รสชาติเป็นไงคะ
ไม่ลองชิม
แม่ลองชิมทุเรียนนะคะ
อืม
อือหือ อะไรทำอะไรนะเมื่อกี้ ถ้าลองชิมสตรอเบอรี่ร้านต่อไปอะค่ะ
อืมเดี๋ยวมา
<laughs> ไปทำอะไร
ต่อไปช็อกโกแลตนะคะ มา มาดูช็อกโกแลตกันค่ะ ก็จะเป็น ห่อมาให้อย่างดี มาลองดูกันว่าจะอร่อยไหม มา
หนึ่งสองสามอ้ำ
ขอต้องกินกัน เหมือนไมโล
อ่ะลองกินดู แม่จะลองกินอันนี้นะคะ ที่เป็นชาเขียวหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เนี่ยขอชิมหน่อย
อืม
เหนียวมาก
อืม
ข้าวก็อร่อย
ข้างในมันเหมือน กาแฟเหมือนรสกาแฟ
ขมๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ออกช็อกโกแลตด้วยอ่ะ อร่อยมาก
ยิ้มสิยิ้ม
<laughs>
ไหนเอาอันนี้มาข้างหน้า
อืม
ยิ้ม
เหมือนกันเลยอ่ะ
อืม อยากกิน
อืมอร่อยมาก สตรอเบอรี่ไม่อร่อยแต่อันนี้อร่อย
อ่ะลอง
กินคู่กันคือว่าอร่อยไหม
ไม่อร่อย
ลองไหม กินคู่กับอะไรเลย
สตรอเบอรี่หรือทุเรียน
ไม่กินทุเรียน
อ่ะ <laughs> ทุเรียนสตรอเบอรี่
ลองนิดหน่อยก่อนนะ ถ้าอร่อยแม่ลอง
อืม
อืม
เลย
<laughs>
ลองกัดพร้อมกันเลย
ไม่เอาอ่ะนิดเดียวก่อน ไอจะเอาสตรอเบอรี่ เอามาเพิ่ม เอาเหมือนไอ้แบบนี้นะคะ ห้ามเห็นไส้ข้างใน เห็นเห็นเห็น อือหือลองไหม หนึ่งสอง สามอ่า
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยกว่าช็อกโกแลตธรรมดา กินช็อกโกแลตต่อ อืม ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>